วันนี้จะมารีวิวงานคัสตอม sniper ครับผม หน้าซองมีการยืนโชว์เป็นตัว sniper ขนาดยาวนะครับ แล้วก็การปรับเป็นปืนกลขนาดเล็ก นี่คือตัวที่เราจะเป็น ref ในการทำนะครับ มีสปริงใช้สำหรับการพับเก็บ นี่คือโล่และตัวที่ผมทำสีเสร็จแล้ว สีสะท้อนแสงจะเป็นสีไกอานะครับ สี body จะเป็นลาดิสทั้งหมด โคตรเท่ปะผมนี่ยังชอบอะตัวเนี้ย นี่ปืนพับเอ้ยเวลาประกอบแป๊บเดียวมันน้อย ซื้อมา100 เยนเอง เอ้ยไม่ใช่900 เยน <laughs> นี่คือเสร็จละ ไอ้หนุ่มปืนโตครับ ยิงไส้แตกแน่นอนตัวเนี้ย แม่งปืนไม่สมส่วนเพื่อนบอกมา <laughs> แต่กูชอบว่ะ โคตรเท่อะตัวเนี้ย ครับผม เจ๋งแจ๋ว